พุทธวตจนะผู้ใดเห็นปฏิจจสมุปบาทผู้นั้นเห็นธรรมผู้ใดเห็นธรรมผู้นั้นเห็นปฏิจจสมุปบาทผู้ใดแลเห็นธรรมผู้นั้นเห็นเราผู้ใดเห็นเราผู้นั้นเห็นธรรมอานนท์ความคิดอาจมีแก่พวกเธออย่างนี้ว่าธรรมวินัยของพวกเรามีพระศาสดาล่วงลับไปแล้วพวกเราไม่มีพระศาสดาดังนี้อานนท์พวกเธออยากคิดอย่างนั้น อานอนทร,รมะก็ดีวินัยก็ดีที่เราแสดงแล้วบัญญัติแล้วแก่พวกเธอทั้งหลายธรรมะวินัยนั้นจะเป็นศาสดาของพวกเธอทั้งหลายโดยการล่วงไปแห่งเราบทสวดอาณาปานาสติหมวดกายานุปัสนาภิกษุทั้งหลาย อานาปานาสติอันบุคคลเจริญแล้วอย่างไรทําให้มากแล้วอย่างไรจึงทําสติปัฏฐานทั้งสี่ให้บริบูรณ์ได้ภิกษุทั้งหลายสมัยใด,ดภิกษุเมื่อหายใจเข้ายาว,าวก็รู้ชัดว่าเราหายใจเข้ายาวเมื่อหายใจออกยาวก็รู้ชัดว่าเราหายใจออกยาวเมื่อหายใจเข้าสั้นก็รู้ชัดว่าเราหายใจเข้าสั้นเมื่อหายใจออกสั้นก็รู้ชัดว่าเราหายใจออกสั้นย่อมทําการฝึกหัดศึกษาว่าเราเป็นผู้ร oh, ู้พร้อมเฉพาะซึ่งกายทั้งปวงหายใจเข้า ย่มทำการฝึกหัดศึกษาว่าเราเป็นผู้รู้พร้อมเฉพาะซึ่งกายทั้งปวงหายใจออกย่มทำการฝึกหัดศึกษาว่าเราเป็นผู้ทำกายสังขารให้รำงับหายใจเข้าย่มทำการฝึกหัดศึกษาว่าเราเป็นผู้ทำกายสังขารให้รำงับหายใจออกภิกษ <ranch ise. S 3> ุทั้งหลายสมัยนั้นภิกษุนั้นชื่อว่าเป็นผู้เห็นกายในกายอยู่เป็นประจำมีความเพียนเผากิเลสมีสัมปชัญญะมีสตินำอภิชาและโทมนัสในโลกออกเสียได้ในสมัยนั้นภิกษุทั้งหลาย เราย่อมกล่าวลมหายใจเข้าและลมหายใจออกว่าเป็นกายอันหนึ่งอันหนึ่งในกายทั้งหลายภิกษุทั้งหลายเพราะเห็นนั้นในเรื่องนี้ภิกษุนั้นย่อมชื่อว่าเป็นผู้เห็นกายในกายอยู่เป็นประจำมีความเพียรเผากิเลสมีสัมปะชญญะมีสตินำอภิชาและโทมัสในโลกออกเสียได้ในสมัยนั้นบทสวดปฏิจจสมุปบาทอิทภิกขเวอริยสาวโกโกปฏิจจสมุปปาทันเยวะสาธุกัรโยนิสมมนสิกโรติภิกษุทั้งหลาย อริยสาวกในทมวินัยนี้ย่อมกระทำไว้ในใจโดยแยบคายเป็นอย่างดีซึ่งปฏิจจสมบัตินั่นเทียวดังนี้ว่าอิมัสมิงสติอทางหูติเมื่อสิ่งนี้มีสิ่งนี้ย่อมมีอิมัสุปาทาอีทางอุปัชติเพราะความเกิดขึ้นแห่งสิ่งนี้สิ่งนี้จะเกิดขึ้นอิมัสมิงอสติอทางนัหูติเมื่อสิ่งนี้ไม่มีสิ่งนี้ย่อมไม่มีอิมัสนิโรธาอีทางนิโรชติเพราะความดับไปแห่งสิ่งนี้สิ่งนี้จึงดับไป ยัิทางได้แก่สิ่งเหล่านี้คืออวิชชาปัตยยาสังขาราเพราะมีอวิชชาเป็นปัจจัยจึงมีสังขารทั้งหลายสังขารปัตยาวิญญาณังเพราะมีสังขารเป็นปัจจัยจึงมีวิญญาณวิญญาณปัจญานามรูปังเพราะมีวิญญาณเป็นปัจจัยจึงมีนามรูปนามรูปปัจยายลตยาัตตนังเพราะมีนามรูปเป็นปัจจัยจึงมีสลายตนะสลายตนะปัตญาผัสสเพราะมีสลายตนะเป็นปัจจัยจึงมีผัสสะผัสสะปัจญาเวทนาเพราะมีผัสสะเป็นปัจจัยจึงมีเวทนา เวทนาปัจญาตันหาเพราะมีเวทนาเป็นปัจจัยจึงมีตันหาตันหาปัจญาอุปาทานังเพราะมีตันหาเป็นปัจจัยจึงมีอุปาทานอุปาทานะปัจญาพวโวเพราะมีอุปาทานเป็นปัจจัยจึงมีภพเพราะว่าปัจญาชาติเพราะมีภพเป็นปัจจัยจึงมีชาติชาติปัจญาชรามรณงโศกปริเทวะทุกขโทมสอุปายาสัพพวันติเพราะมีชาติเป็นปัจจัยชรามรณะโศกปริเทวะทุกขโทมสอุปายาสทั้งหลายจึงเกิดขึ้นครบต้วน เอวะเมตัสเกวะรัะทุกขังขดทัสสะสมุทโยโหติความเกิดขึ้นพร้อมแห่งกองทุกทั้งสิ้นนี้ย่อมมีด้วยอาการอย่างนี้อวิชายะตะเว,วะอเสสะวิราคันนิโรธาสังขาระนิโรโธเพราะความจางคลายดับไปโดยไม่เหลือแห่งอวิชานั้นนั่นเทียวจึงมีความดับแห่งสังขารสังขาระนิโรธาวิญญาณนิโรโธเพราะมีความดับแห่งสังขารจึงมีความดับแห่งวิญญาณ วิญญาณนิโรธานามรูปะนิโรโทเพราะมีความดับแห่งวิญญาณจึงมีความดับแห่งนามรูปนามะรูปะนิโรธาสลายยตนะนิโรโทเพราะมีความดับแห่งนามรูปจึงมีความดับแห่งสลายยตนะสลายยตนะนิโรธาผัสสะนิโรโทเพราะมีความดับแห่งสลายยตนะจึงมีความดับแห่งผัสสะผัสสะนิโรธาเวทนานิโรโทเพราะมีความดับแห่งผัสสะจึงมีความดับแห่งเวทนาเวทนานิโรธาตันหานิโรโทเพราะมีความดับแห่งเวทนาจึงมีความดับแห่งตันหา ตัณหานิโรธาอุปาทานะนิโรโทเพราะมีความดับแห่งตัณหาจึงมีความดับแห่งอุปาทานอุปาทานะนิโรธาภะวะนิโรโทเพราะมีความดับแห่งอุปาทานจึงมีความดับแห่งภพภะวะนิโรธาชาตินิโรโทเพราะมีความดับแห่งภพจึงมีความดับแห่งชาติชาตินิโรธาชะรามรณนางโศกปริเทวะทุกขโทมาอุปายาสานิรุชันติเพราะมีความดับแห่งชาตินั่นแหละ ฉลามรณนะโสกะปริเทวะทุกขโทมนัสอุปายาสะทั้งหลายจึงดับสิน้นเอวะเมตสะเกวะละสะทุกขังขัดทัสสนิโรโทรโหต,ตีติความดับลงแห่งกองทุกทั้งสิ้นนี้ย่อมมีด้วยอาการอย่างนี้ดังนี้พุทธวจนะสาธุสาธุสาธ,สาธุวันนี้วันที่สองธันวาคม2568้ครับผม